สวัสดีครับ พบกับช่องยุ้ย ยูทูป นะครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ ยุ้ยก็เอาสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม วันนี้ยุ้ยขอเสนอในหัวข้อเรื่องใบเตยนะครับผม ก่อนจะฟังสรรพคุณดีๆนะครับ อย่าลืมมาสับตะไคร้และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ยุ้ยด้วยนะครับ เรามาฟังสรรพคุณต่างๆของสมุนไพรเตยนะครับผม ต้นเตยหอมจัดเป็นไม้ยืนต้นพุ่มเล็ก ขึ้นเป็นกอ มีใบเป็นใบเดี่ยว เรียงสลับเวียนเป็นเกลียวจนถึงยอดใบ ลักษณะของใบเป็นทางยาว สีเขียวเป็นมัน ใบค่อนข้างแข็ง มีขอบใบเรียบ เราสามารถนำใบเตยใช้ได้ทั้งใบสดและใบแห้ง ในใบเตยจะมีกลิ่นหอมของน้ำมันหอมระเหย ใบเตยเป็นพืชที่คนไทยทุกคนต่างรู้จักกันดี เนื่องจากมีการนำมาใช้กันอย่างหลากหลาย ตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำมาปรุงอาหาร อย่างขนมไทยให้มีกลิ่นหอมอร่อย และยังให้สีสันน่ารับประทานอีกด้วย เรามาฟังกันต่อประโยชน์ของใบเตย 1. ช่วยบำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่นและช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจ 2. การดื่มน้ำใบเตยจะช่วยดับกระหายคลายร้อนได้เป็นอย่างดี เพราะใบเตยมีกลิ่นหอมเย็นดื่มแล้วจึงรู้สึกสดชื่นผ่อนคลาย 3. รสหวานเย็นของใบเตยช่วยชูกำลังได้ 4. การดื่มน้ำใบเตยช่วยแก้อาการอ่อนเพลียของร่างกายได้ 5. ช่วยปรับสมดุลในร่างกาย 6. ผู้ที่มีธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุไฟนั้น การรับประทานอาหารที่ปรุงจากใบเตย จะช่วยทำให้รู้สึกเย็นสบายสดชื่นได้ 7. ช่วยรักษาโรคเบาหวาน ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งตามตำรายาไทยได้มีการนำใบเตยหอม 32 ใบ ใบของต้นสัก 9 ใบ นำมาหั่นตากแดด แล้วนำมาชงแบบชา ดื่มอย่างน้อย 1 เดือน หรือจะใช้รากประมาณ 1 กรัม นำมาต้มกับน้ำดื่มเช้าเย็นก็ได้ 8. ช่วยลดความดันโลหิต สารสกัดน้ำจากใบเตย 9. ช่วยป้องกันการแข็งตัวของหลอดเลือด 10. ช่วยบรรเทาอาการและดับพิษไข้ได้ 11 ช่วยดับพิษร้อนภายในได้เป็นอย่างดี 12 ใช้รักษาโรคหืด 13 ใช้เป็นยาแก้กระษัย 14 ใช้เป็นยาขับปัสสาวะด้วยการใช้ต้น1ต้น หรือจะใช้รากครึ่งกำมือก็ได้ นำมาต้มกับน้ำดื่ม 15 ใช้รักษาโรคหัดได้ 16 ใบเตยสดนำมาตำใช้พอกรักษาโรคผิวหนังได้ 17 มีการนำใบเตยมาใช้แต่งกลิ่นอาหารอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นของหวานต่างๆ เช่น ขนมลอดช่อง ขนมชั้น รวมไปถึงเค้กและสลัดต่างๆ 18 มีการนำใบเตยมาทุบพอแตก นำไปใส่ก้นลังสำหรับนึ่งขนมจะทำให้ขนมที่สุกแล้วมีกลิ่นหอมน่ารับประทานมาก 19 ใช้ใบเตยรองก้นหวดสำหรับนึ่งข้าวเหนียวเมื่อสุกแล้วจะทำให้มีกลิ่นหอมมาก 20 สีเขียวของใบเตยเป็นสีของคลอโรฟิลล์สามารถนำมาใช้แต่งสีขนมได้ 21 ใช้ใบเตยสดใส่ลงไปในน้ำที่ใช้แล้วตั้งไฟให้ร้อน แล้วค่อยตักใบเตยขึ้นจะทำให้น้ำมันไม่มีกลิ่นเหม็นหืน ทำให้น้ำมันที่ใช้ทอดมีกลิ่นเหมือนน้ำมันใหม่ 22 ประโยชน์ของใบเตยกับการนำมาใช้ทำเป็นทรีทเมนต์สูตรบำรุงผิวหน้า ด้วยการใช้ใบเตยล้างสะอาด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนำมาปั้นรวมกัน น้ำสะอาดจนละเอียดจะได้ครีมข้นเหนียว แล้วนำมาพอกหน้าทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที ประโยชน์ของใบเตยก็มีมากมายเหมือนกันนะครับผม แม้จะมาเอามาต้มน้ำดื่มนะครับผม หรือจะมาผสมกับขนม หรือจะมาทำเป็นสีเขียวก็ได้นะครับผม ก่อนจบคลิปนี้นะครับผม อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ